สวัสดีค่ะ พี่น้องสุภสุคนจ้า
สวัสดีครับสวัสดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อครับ
ครับ
พอกันแล้วเวียกแล้วงานพี่น้องแล้วไห้แล้วหน้า
คนใน
โอ้สมดีไป
นี่แหละครับ โอ้ยแล้วก็บ่ทันได้แล้วก็อัน
เงาเงาอยู่
นาก็บ่ทันล้างน้ำก็บ่ทันอาบกับพี่น้องเปียกขี้ตมบกโลกอยู่
<laughs> มาก็มาแตาหน้าพี่น้องเทนังกินพ่อใหญ่มื้อนี้ ย่อขึ้นกัน
มื้อนี้เฮาก็สิ กินเนื้อวัวได้หยังล่ะ คือตัวนี้ก็เป็นของเพื่อนของหยังเฮาเด้อครับหมอหยัดเด้อ
ของพยัดจ้า
เพื่อนเฮาหยัดนี่เป็นจังไดเนาะขนาดว่าบ่หมันเขาปีนี้ได้500ถุงพะนะ
<laughs>
ที่หัวขนาดนี้อันนี้
มื้อนี้สิเฮ็ดจั่งใดพ่อใหญ่สิปานเอาติปานก้อยแม่นบ่เฮ็ดคือคุเทียนบ่พ่อสุก
ว่าปาดทุกคนทั่ว ก็แล้วแต่ ไว้
แม่นครับฝาน
เนี่ย
จ้ะแล้วเราก็สิต้มนำเนาะ
ฝานครับตบ
หัวถ้ากินมาซึ่งเป็นหมอยา
เทิงเนื้อต้มพี่น้องเนื้อต้ม
เอาเฮาเจ็ดอยู่จริงได้ก็จังโหจังว่ากันอีก
เครื่องใน จ้ะเดี๋ยวให้พ่อสุกเฮ็ดท่าพ่อใหญ่ปอมไปอาบน้ำก่อนพี่น้องฉีดยาฆ่าหญ้ามาใหม่ๆยาคุมเล่มจ้ะ
เพิ่นเด้อครับ อยู่เงบๆอยู่เนี่ยเอา
ยาฆ่าหญ้ามันยาฆ่าหญ้าเด้
อ่ะจัดการเลยพ่อสุกบัด
รวด
อ่ะพี่น้อง
เอา กะสิได้แช่
อันนี้หั่นแล้วเรียบร้อยจ้ะหั่นเป็นลูกเต๋าเลย
เดียดแช่เพียไว้อีน้องให้คมๆอย่า เอาไปให้นี่ว่าเนาะ เอาไปใส่ต้มบ่อน
ใส่
เนี่ย
เพียเฮาเบิดเลยติบ่ได้ใส่ต้มนำเลยติ
นี่แหละที่ใส่ต้มมันหนึ่งเนี่ยนี่พอแล้วมันเขามีบีสำเร็จอยู่
เออมีบีนำอยู่
เขาใส่ต้ม
เอาไปใส่ต้มเอาใส่ต้มเนาะ
อ๋อแกลงไปไม่หอดใบใหม่ ก้นน่ะมันเป่ากันไว้
แช่เลือดแช่เพียไว้
มักไว้มันแคน
เพิ่นว่าคัน
แข็งกรื้อ
คันเฮาแช่ใส่อันนี้มันแข็งว่าติ
ว้ายแข็งกรื้อแต่บัดนี้มักแต่ไว้
บ่ขมครับเอาผักกระเดามา
นะ
คั้นซะอีก
เอาสูตรใหม่ก็ลาบงัวใส่ปลาแดกเอา
ผักกระเดาหรือ
หลา พี่น้องคนที่นั่นเนาะ
เอาไทเมืองอุบลเพิ่นใส่เด้
เอาก็อย่าเฮ็ดเผ็ดคักหลาย
ทางคุณคนบ่ใส่เลียดที่พอทางอุดร
เฮาอันตำเอาเนาะ
เจ้าน้ำปลาแดกใส่ดิ
แต่คนบ่ใส่เลียด
เออ
เข้าไปซื้อนี่ขอเลียดเขาเจ้าให้เป็นถุงหูหิว
เออ
ไปหน่อยว่าแพงเลียดต้อง
เอา นี่ก็ได้ มาอยู่ในกินข้าวกินน้ำด้วยกันเด้อครับ เขาก็แล้วจากให้จากนะ ถ้าปี บางหนึ่งก็ใส่แต่สุดเช้านะวันนี้ใส่สุดกันเขาในเมียงในกรุงกันหน่อย
กินอยู่เด้อพี่น้อง กินจะทำเนี่ย
เปลี่ยนร่างกายแล้ว เจ้าเป็นชาวนาดิบัด
เออ
เป็นเจ๊ก เป็นเจ๊กบ่
เป็นชาวกรุง
เจ๊
พวกกล้าไปโดนกันสะพานมันถล่มหลายพด
ไปเป็น อย่าไปแล้วพอมันอันตรายไปกรุงเทพไปขี่รถไฟก็ปลอดภัยก็ยังบ่ปลอดภัยอ้ยู่
นั่น โอ รถไฟก็ขาดกันหมดแล้ว
เพราะแต่ว่าบ่ขี่รถใหญ่มันบ่ปลอดภัยขี่รถไฟดีกว่า
บ่ปลอดภัยจากอันจากแนว
ส่วนเขาเจ้าก็บ่ดีเขาเจ้าก็
นี่
ว่ามันปลอดภัยกักแล้วเนาะโอ้เบิ่งแล้วก็ เอ้า
เทใส่
มันเกิดแล้วสถานการณ์ล่ะ
ทัพพีก็ได้
เปียใส่มันหยังมันเปียกเนาะมันก็ติดนั่นตัว เขาบดตัวนี้มันก็ขวดตัวนี้มั้ย เนาะ
โอ้พ่อใหญ่พอละ โอ้ยหอมห่วยๆเลยถือข้าวคั่วเข้าไป
พอไปใส่ไก่มันได้เนื้อได้หนังกันได้ไหมโอ้ตัวนี้นี่
ใส่เบิดเลยป่ะใส่เบิด
คักเลยนี่ มาเวอร์ตัวไหนไหม
ใบบักเวอ
ใส่เลยพอใส่เลย
จงไปเครื่องนึงถ้าใส่ต้ม
เออถ้าใส่ต้มน้ำ
เลย
เอาเนาะ
พอไป พอเราเศร้าเด้
เอาไป ใส่ผงชูรสไปป่ะ
ใส่แล้ว
มามันใช่ดูดิ
ลืมหยังลืมรสแต่อย่าลืมผงชูรส
เออ
ลืมผงชูรสนี่วะ
ก้อยพี่น้องก้อย
กินน้ำกันเด้
ซกเล็กเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ออย่าเด้อเพื่อนเขาก็กินดีดีเด้ ยัดก็ได้
พ่อใหญ่จะใส่น้ำปลาไปบ้างหั่น
น้ำปลาบ่ใส่ก็ได้นี่ล่ะ
เกลือใส่ไป
ใส่เกียร์ไปป่ะ
บ่
บ่ว่าทันใส่อยู่
นาน มันสิบ่เข้มนี่บัด
มันก็หมดคู่มันแล้วทางกลางบัด
เออ <laughs>
<laughs> ว่าอยู่ดอก
ว่าเป็น
เห็นคุณว่ามันบ่ใส่ท่านใส่ผงชูรสบ่ท่านใส่เกียร์มันมีสองอันอยู่อันผง
บ่ คันเฮาใส่เกลือแล้วเฮาบ่จำเป็นต้องใส่ชูรสบ่ต้องใส่น้ำปลาเด้
พ่อใหญ่เพิ่นนั่งเข้มเข้มเข้มยังได้พากันกินได้เพิ่นนั่งว่า
บ่แล้ว พอแล้วพอแล้ว
ฮะ
อยู่
มันเกียร์อนามัย
พอแล้วพ่อใหญ่พอแล้ว
พอแล้วบ่พอแล้วซิมก่อนยังเอาไหม
บ่ แม่นไหมดอกเอาอยู่บ่
บ่พอก่อนจังเอาไหมคนก่อน บัดนี้ไปซิมตอนเกี๊ยวท่านละลายบัดนี้ว่าจางเดี๋ยวไปที่ว่าเกี๊ยวละลายกินบ่ได้
โอ้ยพอดีเหรอมันเกินบ่ยังหรอกเนาะ
นี่แซ่บเจ้าดอกว่า
ไปอันซื้อแล้วกินหม่องใดเขาเจ้าก็สั่งสิที่ร้านอาหาร เผ็ดๆส้มๆเข้มๆเด้อพะนะว่าคำสุดท้ายแม่งทุกหม่องเลย
เออ เพิ่นเว้าใส่เด่นพ่อใหญ่ <laughs>
บ่ เขาเจ้าสั่งซั่นอีหลี
เออ
เอาพ่อ
คนถึงแง่เกียร์มันละลายเนี่ย
โอ้ยมันตะกี้มันอยู่คนละหม่องดอกเว้ย
หาว่าจางอยู่นี่เดี๋ยวเกียร์ซะอีกว่าเกียร์ละลายแบบนี้
เออ โอ้มางามเด้อบาด
โอ้
ว่ามัน
เสียบไปเนาะ
โอ้เป็นตาแซ่บคักเนาะ
แซ่บอยู่แล้วเลี้ยง
หนวดตัวเนาะ
ไปกินมันก็สิแบบแซ่บแล้ว
อืม อ่ะซิมๆบัด
ยัดแจ้ก็กินดีดิเฮ็ดจังซี่ อันนั้นก็ได้
ไปได้ว่าให้มันโตนเสียงก่อน
เอา นี่เกียร์ขันจาง ถือว่าไม่ทาเราดิ
อย่าฟ้าว พอดีเลย
บ่จางหรอกว่า
เจ้
อืม เอาพ่อใหญ่ซิมเบิ่ง
มันเอาว่าเอามา
มันเป็นอะไรสนะขันบ่จางอ่ะ
มันก็แซ่บล่ะเนาะ
พอดีเลยแหล้ว ความขมก็พอดี
อืม
ว่าลืมขึ้นพักกระเดามากลับมา
เป็นไดพ่อใหญ่
พอดีเป๊ะ
โอ้เอิ้นน้ำลายนำ เอาพี่น้องมากินนำกันได้จ้า
ตั้งก่อน
ต่างก่อนโอ้
ต้องตักก่อนดิ
ต้มเป็นตาแซ่บเด้
น้องต้มขมนะพี่น้องเว้ยบ่แม่นต้มแซ่บ
เราปรุงไปพอสุซิมมันกันนะ
บ่เที่ยวลงปรุงพี่ครับ
เดี๋ยวสิปรุงค่ะ
ไม่ซ้ำพี่เฮา ต้มแซ่บต้มแซ่บน้องมาเด้อ บ่แม่นต้มเปื่อยเด้อต้ม
ต้มแซ่บพี่น้อง
โอ้ยกินน้ำกัน โดนกินทีหนึ่งแซ่บโพด
อ่ะพอละเทน้ำไปพอสุกเฮา
อืม
ตั้งท่าคนก็ได้
น้ำกัน อันนี้ ปรุงที่หลังเด้อพี่น้อง
ใส่หยังแหน่แล้ว
นะเดี๋ยว ชิมก่อน
ซิมึงเอา
เอ๊ะบางน้ำสุกก่อนมันใส่คนละอย่างมันสิไปใส่น้ำมันกินบ่ได้ แห้งมันก็นัวดีอะพี่
ใส่ละเอาแต่ผักใส่เลย
เนาะ ฮะ
นั่นเด้บักนาวบ่บีบบักนาวลงนำจักหน่อยบ่
มันต้มขมดิ
ติโอ
ใส่บักนาวบ่ได้ดิมันสิบ่เข้ากัน
เอออะไปสุ เอาผักใส่เลยบ่
แต่ผักใส่เลย พอดีเลย
ผักใส่เลย
ปรุงแล้วปรุงแล้ว
อ่ะ เทอันนี้เฮากัน
แล้วบัดนี้สุดยอด
โอเคพี่น้องก้อย
อีสานต้มแบบโบราณใส่นี่จักนิดนึง
ยามสดสิบ่ไอติ <laughs> บ่สมัครบ่
บ่ มันใส่เยอะแต่บ่ใส่หลาย
เออ
โอ้ยมาได้บัด
โอ้
สุดยอดได้ครับ
อะ ตักอันนี้เลยเฮาบัดนี้
ต้มขม โอ้ เนี่ยมันดีครับ
ตลาดอย่างนี้ต้มบ่ได้
ดู เนี่ยมันดีครับ เอ้ย
โอ้พี่น้อง
เด้อพี่น้องบัดนี้มันกินน้ำกันบัด
น่ากินแล้วล่ะจ้าพี่น้องบัดนี้
เด้อพี่น้องบัดนี้
มาเด้อครับพี่น้องมานี่กินข้าวกินน้ำกันเด้อ
สดมึงไงพ่อ
ของประหยัดเด้อจ้ามื้อนี้ของประหยัด
จัดเพิ่นกัน
ต้มเป็นได้พอสุก
สดเด้อแซ่บลมหนาวมาแล้วดิ
เออมันลมมันเย็นไว้เด้พ่อใหญ่
สดซ่าบ่ได้ดิ สดซ่ามันสิได้ตักกินคืออันอิหยังก็ข้าวปลานี่
ต้ม
เมษาเดือนหามายัดกันมากับมาเยี่ยมบ้านอย่างสองเด้อเปิดมาหาเฮาเนี่ยถึงที่บ้านหลังน้อยเฮาก็ต้อนรับกับสู่ให้เต็มที่เลยล่ะ
อ่ะกินพ่อใหญ่กินข้าว
ว่าช่วงนี้ เขากำลัง ออกไข่เห็ดกินด้วยอย่าเด้อ
ครับ
นะ
ครับก่อนสิกินก้อย
ใส่ยังนะโอ้ชนด หมู่เฮาเนี่ยยัดนี่แกก็เอาดีกันนี่ใส่เป๊กยิงกันนี่ไอ้นี่ก็ได้
มากิน
โอ้
เหล่าสารคามกับเหล่ายุ่งเทพบ่คือกันนี่พอ ดีกินบ่คือกันนี่ แต่แซ่บพอ
โอ้
ตาจะเสีย
ใส่หลายผลไว้ดีจีก็ได้
ครับ
ดูเด้อพี่น้องหันก็
แมงวันหลาย
นุ่งก็สิไปเฮ็ด นุ่งก็เสียผ้าเฮ็ดนาจะจมลุ่มริมอยู่ เฮ็ดนาแล้วฉีดยาแล้วก็ให้เปลี่ยนเสียผ้าจังหน่อยแหน่ เอามาครับมา
เสริมรอยยังไงเนี่ยเจ็บ
กินข้าวกินน้ำกัน
ร่างหนาวหันบ่ได้อาบน้ำหลายมือที่พ่ออาบย้อนหลังตัวบัดนี้
โอ้ยมื้อคืนนี่ก็บ่อาบ
อาบย้อนหลัง
ขนาดไปเฮ็ดนาไปสาน้ำเบิดมื้อเบิดเว็น บ่อาบ
แม่ว่า
เพิ่นว่า
ความจริง ว่าความจริงเนี่ยมันดีแล้ว
เซาหนาวแล้วฟ้าวอาบน้ำเด้อพ่อใหญ่ปอมมื้อละ3เที่ย4เที่ยอาบลงไปเพิ่น
ไปค่อยดังอยู่อาบน้ำมันบอก
บ่อาบแหม ละอันไปใส่ด่างแล้วเปียกตาขามาฮอดเรือนแล้วเข้านอนเลย
นะพ่อ ว่าความจริงมันดีแล้ว แต่สร้างตัวละล้านกว่าเขาบ่อาบน้ำก็อยู่ได้หรอก
สร้างตัวละแสนก็บ่อาบน้ำดอกเฮาบ่พร้อมที่สิอาบเฮาสิไปอาบเฮ็ดหยังมันน่ะ
บ่ยอมตาย
เฮาบอกอาบน้ำนี่หายวื้อวื้อ
ฮะพ่อ บ่ยอมตายเพียน้ำกันเดียวเด่นบ่
เฮาบอกว่าไป เฮ็ดเวียกมาแล้วก็อาบน้ำซะก่อนจั่งมานอนเล่นนอนหยังก็หายเอาไปมา
<laughs> นี่พ่อตับก็มี ช้อนสดเลยครับ
กินข้าวกัน
ฮอดเวลาเข้านอนย่างเข้าบ่นอนเลย
ปกติเราบ่จำเป็นต้องคนบ่ต้องจำเป็นต้องบอกว่าอาบน้ำ ถ้าเฮาสิอาบเฮาอาบเอง
มันว่า บ่เป็นหยังหรอกพ่อมันขายขาดแล้ว
<laughs>
ไม่ผู้ใดมาซื้ออีกหรอก <laughs> ไม่คนมาซื้อเขาอีกหรอกขายขาดตัวหรอก น้ำมันสะอาดอยู่เด้อ
จะมาฝันว่าได้ไปอาบน้ำไปหาปลาพะนะบัดนี้ เนี่ยขึ้นแม่
บ่เป็นหยังดอกเนี่ยขึ้น คันฝันว่าได้ไปมุดน้ำบ่ขึ้นนี่ติหมองสิตายเลย
ได้ปลาคอได้ปลาคอมีตัวใหญ่คล้ายๆที่เนี่ยไปลักอยู่สางกับเจ้านั่นล่ะ
<laughs>
รวยลายรวยลายอยู่ปาดว่ะ
เอาสอนสดเอาเด้อพอสุกเลย บ่เบิดเด้
นั่นขึ้นพยายามจะนอนขดแต่พอนอนขดมันฝันบ่ดี
มานอนขดมานอนบ่หลับ
นอน
มันยังว่าฝันมา มีคนไหลมีเอียงไหลเฮามันไปว่าเป็นนะนอนขดไป
ผมไม่เคยนอนขดจักเดียวดิ
นอนขดตะกี้ก็คือติ <laughs> ว่าแม่นนี่พ่อ นอนขดเฮาฝันเอียงมานี่ มันแล่นก็แล่นบ่ได้ อันนั้นนอนเหยียดขานี่ซ้ำหอได้พุ่นเด้
แล่นบ่ออกหมอก
ฮอดหอได้
ก็เป็นอย่างดอก ก็ฝันดู ก็ฝันเห็นแต่ผู้เขาเจ้าล้มผู้เจ้าตาย เฮ้ยไปอยู่ไปกินน้ำกันโอ
นั่นล่ะพ่อก็เอิ้นฝันดี
้
ฝันเห็นแต่คนตายแล้วฝันดีหมู่ฝันเห็นแต่คนเป็นเนี่ย คือเฮาฝันเห็นผู้ใดผู้นั้นเว้าขวนเฮานี่พ่อ
แม่นบ่
แม่น
โอ้แมงวันคือหลายแท้
เว้าขวนเฮาหลายจนเฮาฝันเห็น
ลมกระดอกกระแดยังต่อสู้ลมได้อยู่
บ่น่าเพิ่นวาจั่งซี้แม่น
ฝันเห็นพระเยซูมือท่อง
พ่อปอม
อืม
คันเฮาฝันเห็นคนเป็นๆบ่ทันตายนี่เขาว่าคนเว้าขวนเฮาเด้ เฮาฝันเห็นผู้ใดผู้นั้นเว้าขวนเฮา
บ่แม่น ฝันเห็นนั่น
คันฝันเห็นคนตายนี่
สร้าง
มันว่าเพิ่นอยากไปนำดอก <laughs> เพิ่นก็คิดฮอดเฮาแหละเพิ่นจังมานั่นเฮา แต่ว่าคันฝันเห็นคนเป็นนี่เพิ่นผู้ใดฝันเห็นผู้ใดผู้นั้นเว้าขวนเฮาพอ
อืม
แม่น แต่ว่าฝันว่ามีคนมายืมเงินจะให้เขายืมนะพ่อ
บ่ได้ว่ายืมนี่
มันให้ยืมจะบ่ได้คืนเด้
อาจจะใส่ กันน้าขำกันไปนะเล่าน้าติดหวยเนาะ นี่วันเนาะผมมา แล้ว <coughs> เนาะไอ้ทิศน่ะ มีคืนอยู่ในฝันในเล่าบักคักเลย ไอ้ที่ใส่รถไหม
ก็ฝันเห็นแตะมูถึงตายแล้วไม่กินเหล้ากินยาของข่อยกินคือเขา
เจ้าบ่กินดิมาแล้วก็
ผักอันนี้เป็นงวดสุดท้ายแล้วเด่นผักกาดแซ่
เดี๋ยวเลยวะ
มันแก่แล้ว
ตาไม่หรอฮะ
ค่ะ สิลกออกสิเอาอันแนวใหม่มากะ
น้ำมีสวนหรือไหม
เออ
ต้องกามา
ผักแม่ท้องมันอายุส่ำนี้ล่ะ
เอาเจ้าเหล่าแนวอื่นใส่
เอาจังว่า
เจ้าเสียยังใส่
จักสิไปหาเบิ่ง อยู่ร้านเพิ่นก่อน
ยินเด้อครับพี่น้อง
อัน
เอา
อยากได้อิหยังก่อ
ปลูกครับ
คะน้า
นานแบบไม่ว่าเขาปลูกผักนานว่าอยู่ฟ้าเห็ด
เห็ดหอมแหม เพิ่นว่ามันแซ่บ ข้อยบ่ได้รดสองมื้อแล้วอันบรอกโคลีข้อยนั่นเหี่ยวแล้วเห็นบ่
ขอลูกปูนห้องรอมันจะ 500 อันเห็ดเป็นเทเป็นนานเป็นนานไปนะ
ไอ้ของมันส่ง
คันบ่กินกันเราย่านเราเสียใจ
ว่างก็หดไหม
ว่าประกาศ หิน
มีแต่ยาก
จะได้บุญนะ
ฮะ
ไป
จ้ะ
ก็เป็น
แต่บักถั่วข้อยก็สิรื้อถิ้มแล้วนั่น
เพราะว่ามันหน่วยหลายอยู่
ฟังเพลงจะเข้า เนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวไปเปิดเพลงฟังนะ
จังไหนตัวเต็มหน่วยเต็ม
พักผ่อน เฮ็ดหน้าแล้วก็พักผ่อนตัวเนาะ
ดีใจปะครับ
อายุ50ขึ้นแล้วมันต้องพักผ่อนนี่บอกว่าพักผ่อนไว้เด้
หาจังไดปีนี้60พอดีเนาะ
เอา60 ปีแล้วนี่
มิถุนา
โอ้ย60หน้าตางนี่60อ่ะ
ไว้หน้าตาบ่70แล้วติ
เอาแล้วเกิดก้อนข่อยเดือนนี่แหละพี่
ท่านถึงหรอก แต่เมื่อในสมัยสมัยผู้เฒ่าคนว่า โบราณว่า60 ปีมันก็กลางคนนี่พอ
เขาเจ้าคือบอกว่าซั่นว่าเพิ่นปลอมพ่อ60นี่คือสิเอาเงินเพิ่นมาเอ้า ครับไม่เจ้าก็เลยเบิ่งต้น
เขา กูมีใบเกิดอยู่ดีกันว่า <laughs> ฮะมีใบเกิดอยู่ดีแหละเอาใบเกิดมาให้เพิ่นเบิ่งตัว
60จังไดคือยังบ่คันโกคันกุงมันน่ะคือบ่เฒ่ามันน่ะวะอ้าว
บ่เฒ่าจั่งใดย่างแอวส่งละ
เดือนมิถุนาไม่ใช่ปลอมเต็ม60ติ
มิถุนา 27 27มิถุนา
คนเนาะพ่อมันก็
อันปีนะ
คือต้นไม้ล่ะพ่อเอ้ยต้นไหน
สิฮอดนี่ล่ะ
เกิดรุ่นตายก่อนก็มีต้นไม้ เห็นบ่ ไปคิดหยังกันเนาะ
เขาเจ้าว่าไปปลอมอายุ60ปีเป็นหยังคือไปขาดนาได้คือยังไปไถนาได้มัน
ยโสพ่อใหญ่
คือติดได้เคียงรถนะเอา
ไว้พ่อใหญ่เหล่เลา80แต่เรายังไถนา
มันบ่ได้เกี่ยวกันเนี่ยนะว่า
ตับ80แล้วเฮ็ดหน้า7-8 ไร่แล้วเฮ็ดแล้วเพราะงั้นน่ะโอ้ภาษายัง
เออ เลาฮอดไถเอาพู้นตั่ว
60มันก็กลางคนนี่พ่อ
เนาะ
เนี่ยสมมุติแต่ยิ้มหากลางคนมัน60กลางคน
แต่ว่าตามปกติแล้วผมก็
โอ้เนาะ
มันสิลุกยากแน่จังหน่อย
แมงวันหลาย
ก่อนสิลุก
แต่ว่าลุกขึ้นแล้วเนี่ย
ตั้งหลักก่อนนะพ่อ
โอ้ตั้งตัว
เหยียดแขนเหยียดขาเหยียดแอวเหยียดหยังก่อนจังค่อยลุกนั่ง นั่งอีก2 นาที
เดี๋ยววันนี้ผมจะได้
จังค่อยย่างออก
สีห้องแบบไอ้มันหลักหลายๆมา
ห้ามร้อนลุกห้ามร้อนลุกบ่
บ่ลุกดิ
ใส่วิธีเอา ยืดแขนยืดขาก่อนแล้วบัดนี้ยืดแอวยืดข้อยืดหยังแล้วก็ นับ1 2 3จังลุกนั่ง นั่งแล้วจัก2 นาทีจังย่างออก กินก่อนเด้
มันบ่มีมันหลายเนาะบ่มีเนื้อติดมันหลาย
เนี่ย มันเป็นแต่แบบเอ็นแบบหยังมันน่ะแม่แบบ
เออ เนื้อลืบ
ร้านจังหนึ่งบ่แม่นร้านเขาเจ้าดอกบ่ได้เว้าพื้นร้านเพิ่นดอก <laughs> ร้านนี้เพิ่นเอาแต่เอาเป็นไข่ไป ไข่กับมันกับคนร้านเนาะพ่อเนาะ
ก็นั่นแหละ
ไปต้มใส่กันบัดนี้มันเย็นมากกินบ่ได้บัด
เออ
แต่มื้อนี้เพิ่นอัดเพิ่นอนามัยแล้วเพิ่นเฮ็ดแล้วเป็นไข่ไปหยังเพิ่นเอาออกเบิด
เออ
แต่มันแต่มันแบบ
เที่ยวคอยบักยัดนี่ก็สิบ่มันอายุเดียวกันบ่
เอาอายุเดียวกันตัวจังสิเป็นเสี่ยวกันเนาะ
อายุเดียวกันนี่ไอ้นี่ก็ได้
ดีกว่า คุยคำเย็นตอนนี้
เอาคนอยากคนจังหวัดว่าคน คนอยากคนจังหวัดว่าคน
อืม ไม่ได้วะ อืม
เขาบอกธรรมดา
นี่ต้องเราปลูกผักงามหลายที่สุดนี่คือ ผักชีกิน
เขาบ่
<laughs>
หาตังงามมาแล้วพอเขา
ไง
ปลูกกิน
เคยจักซะ
มันเป็นผักไร้สารนี่บ่เขาก็ต้องปลูกงามมาแล้ว
เราปลูกเราก็ทุนค่าใช้จ่ายไปแหน่อยู่เดะล่ะ
บ่เคยจัก แม่ท้องแล้วจะปลูกผักชีกินกับ หอมแบงนิดหน่อยปลูกได้
เขาเข้าตลาด ซื้อผักจะไปซื้อหมองมันงามซื้อหมองมันขี้ได้ มันจังปลอดภัย
คนเฮาต้องเบิ่งใจคนทั่วปลูกใด น้ำใจแบบใด แต่ปลูกข้าวโพดก็ย้านบ่มีฝัก
โอ้ย มันบ่เหลือดอก
ย้านบ่มีใน
มันบ่เหลือดอก
แต่แม่หมอน่ะเคยบอกว่าบ่ปลูกข้าวโพด อย่าปากอย่าบอกกับผู้อื่นเด้อมันว่า พ่อปลูกพ่อมักตัวปักตนมันว่าก็ได้ว่าโอ้คันพี่น้องมาเพิ่นถามข้อยก็เว้านำนั่นว่ามันข้อยก็ที่ดีอยู่เดะล่ะ
แรงไปเอาปลานิ่ไงมาขายเลยนะ
บ่ได้ใส่ดอกมื้อนี้
เอา หน้าก็แล้วหรอเนี่ย
บ่แล้วแม่พ่อ ดังก็บ่แล้ว
ว่านี่ออกงานได้ก็สิไป ออกงานได้คือเทียคือบ่ออกงานเลยเทีย
ผู้ใดไปถม
ผมไหม
อ๋อเลาก็ไปเรื่อยๆอยู่
มันน่ะขี่สวนหอยมาแล้วคุณรับไปอย่าง
สมพี่ดิ
แซ่บเลยพ่อ
เอาพ่อใหญ่
โอ้กำลำดี
หือ
เอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ มันก็ เราจากกันจากให้จากนา นาก็มันจังไดดอกนาคือหน้ากลางจังไดบ่
เหลือหนึ่งอยู่ดิพ่อ เหลือเกี่ยวอยู่สั้นแล้วดิ เกี่ยวแล้วจังหวะแล้วดิ <laughs>
ก็ถามว่าไปปลอมแล้วนาไปเพิ่น เดี๋ยวอยู่แหละครับแต่ว่ามันก็บ่ทันสมบูรณ์แบบมื้อล่ะ คือว่าแล้วเฮาว่านี่ซื่อคือว่าแล้วบ่พอ นี่ก็ค่อยเบิ่งอีกว่ามันสิแล้วสมบูรณ์แบบหรือบ่สมบูรณ์แบบ จังเว้าจังว่ากันอีกนึงเด้อครับ แต่สำหรับคลิปนี้ถึงทานมันแก่เนาะพอสุกแม่มุ้ยเพื่อแม่ท้องเฮาก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วอยู่แต่มัน